เจอนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจ้า ถามว่าเรียกมึง
นี่คือม้าสีมงคลที่ท่านอยากเห็น แล้วก็พ่อขวัญชัยเนี่ยเป็นคนจับมาได้
ฮะ ม้าตัวนี้ จับได้โดยเจ้าขวัญชัย เก่งจริงๆ สหายรักของข้า นั่นแน่ทำเป็นดุ
ท่านอยากจะทำความคุ้นเคยกับม้าของข้าหรือเปล่า
ยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่ข้ามีสิ่งหนึ่ง ที่อยากจะเจรจาด้วยท่าน ม้าที่ต้องโดยลักษณะม้าศึกเยี่ยงนี้ เป็นที่ถูกใจข้านะ ฟังให้ดีนะ ข้าต้องการ เจ้าม้าสีมงคลตัวนี้ เป็นของข้าท่านจะให้ข้าได้หรือไม่
เตเมลสุรศรี ม้าตัวนี้น่ะ ขวัญชัยเป็นคนจับได้ มันเป็นม้าที่จับได้ยากและก็หาได้ยากอีกด้วย เห็นทีว่าข้าคงจะให้ท่านไม่ได้หรอก
<laughs> รู้อยู่กับใจอยู่แล้ว ว่าถ้าขัดใจ คนเยี่ยงข้าอะไรมันจะเกิดขึ้น ได้ ถ้าไม่ให้ ราชบุตรของพ่อพระเจ้าค่ะสั่งให้เหล่าทหาร ฆ่าพระเถรเนชีไพร่ฟ้าประชาชนของมันให้หมด
ช้าก่อน
ฝ่าบาท
ท่านจะทำอย่างนั้นไม่ได้ เอาล่ะ ข้าขอปรึกษาทหารของข้าก่อนจะได้ไหม
ข้าให้โอกาส
ลูกพ่อขวัญชัย เตเมียวสุรศรีต้องการม้าตัวนี้ เจ้าจะมอบให้เขาได้ไหม เพื่อบ้านเมืองของเรา
ฝ่าบาท พ่อม้าสีมงคล เป็นม้าศึกของชาวกรุงศรี ผมฉัน ไม่อยากให้พระองค์ ได้ปล่อยหลุดมือไปเพื่อ
ข้าไม่เคยต้องการทำอย่างนั้น แต่ว่าเพื่อบ้านเมือง
พระมหาศรีมงคล หากแม้ว่าอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เจ้าอย่าดื้อ เจ้าอย่าซน หากแม้ว่ามีโอกาส เราคงจะได้พบกันอีกนะพ่อมา
แม่ม้า
อันข ความสุข ที่เคยมี ก็คงไม่ดีเหมือนเก่า เราเคยถนอม เคยเฝ้า เป็นม้า ที่เรา หวงแหน
ทำเพื่อชาติ บ้านเมือง นั้นเป็นเรื่อง สำคัญ เราต้องพลาก จากกัน แต่ความสัมพันธ์ เหนียวแน่น
ขอบใจลูก
ต้องจากเมืองที่เคยอยู่ เพราะเรานั้นรู้เหตุผล แม้จะทุกข์ ต้องทน เพราะอยู่กันคนละแคว้น ต้องจากที่นอน ที่กิน ไปอยู่ต่างถิ่น ดินแดน
พ่อมา
ทำเพื่อบ้านเมืองนะขวัญชัย ข้าก็ไม่อยากจะให้ไปหรอก
พ่อม้าจ๋า ไปอยู่ต่างแดน อย่าไปพยศอย่าไปดื้อ เจ้านายพูดอะไรก็ต้องเชื่อฟัง เมื่อพระองค์ท่านต้องการ ผมชั้นผู้น้อยก็หาขัดได้ นับจากบัดนี้สืบต่อไป พ่อม้าสีมงคล คือม้าของพระองค์ท่านพะยะค่ะ
ขอบใจเจ้ามากขวัญชัย
ไอ้ทหารเลี้ยงมา กล้าบังอาจยกให้กูเลยเหรอขณะที่เจ้านายมึงยังไม่อนุญาตเลย
ท่านเตเมียวสุรศรี
ท่านอนุญาตหรือไม่
ม้าตัวนี้ขวัญชัยเป็นผู้จับได้
อืม
ข้าต้องขอเขาก่อน ในเมื่อเขายกให้แล้ว กรรมสิทธิ์ม้าสีมงคลตัวนี้
เป็นของข้าใช่หรือไม่
ถูกต้องข้ายกให้ท่าน
ดีมาก เพราะฉะนั้นแล้ว
กูต้องมาดูไอ้ใหญ่ขี่ม้าอีกแล้วเหรอ
ไปราชบุตรของเสด็จพ่อ มันพยศยิ่งนะเดี๋ยวพ่อจะปราบมันเอง เอามันนี้เข้าไปเป็นม้าศึกในเมืองของเมืองพม่าเว้ย
ท่านผู้ชมครับ